มีอีกหนึ่งคดีที่น่าจับตามองนะครับนั่นก็คือนโยบายหาเสียงของพรรคก้าวไกลให้แก้ไขมาตรา 112 ถือว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ศาลจะชี้ขาดวันที่ 31 มกราคมปีหน้าครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมายังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเข้าให้การไต่สวนพยานบุคคลในคดีที่นายธีรยุทธ สุวรรณเกษรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 และนำมาเป็นนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคก้าวไกล เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ โดยศาลใช้เวลาไต่สวน 2 ชั่วโมงก่อนนัดแถลงการด้วยวาจาและลงมติในวันที่ 31 มกราคมปีหน้า ทั้งนี้นายพิธาและนายชัยธวัชกล่าวภายหลังการไต่สวนยืนยันว่านโยบายของพรรคก้าวไกลไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดซึ่งได้ชี้แจงข้อสงสัยตามที่ตุลาการได้ไต่สวนไปหมดแล้ว หลังจากนี้ก็รอฟังคำวินิจฉัย มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมเพราะการกระทำดังกล่าวเป็นการทำตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญทุกประการครับ